นะครับอันนี้เราหั่นผักแล้วนะครับเราได้ผักมาแล้วทีนี้เราได้ผักมาแล้วก็เตรียมหมูนะครับ เข้ามาดูใกล้ๆนะครับ อันนี้เราเป็นข้าวคั่วนะครับอันนี้ข้าวคั่ว นะอันนี้ข้าวคั่วเราเป็นข้าวเหนียวแล้วก็เอาไปคั่วไฟแล้วก็เอามาตำนะครับเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แล้วก็เริ่มปรุงเลยนะครับเราจะใส่2ช้อนนะครับเราจะใส่2ช้อน2ช้อนครึ่งก็ได้นิดหน่อยนะครับ หลายคนบอกอ้าวแล้วน้ำปลาล่ะน้ำปลาหนึ่งเอานิดเดียวนะครับนิดเดียวนิดเดียวมันจะเค็ม นะครับ ทีนี้เราก็ใส่พริก พริกเนี่ยเราจะใส่นิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดเราก็ใส่เท่านี้นะครับใส่ลงไปก่อนนะครับถ้าเป็นเด็กก็ไม่ต้องใส่นะครับเป็นเด็กก็ไม่ต้องใส่แล้วก็คนนะครับอันนี้คนโชกคนให้มันเข้ากัน นะครับคนให้มันเข้ากัน นะครับ เสร็จแล้วบางคนก็ถ้าไม่กินผักก็ตัดออกนะครับเราชิมก่อนนะครับเดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับชิมให้ดูนะครับนี่ก็ ว่า อร่อยมากคือไม่ใส่พริกนะครับ ก็ คนเห็นก็จะบอกว่าโอ้มันอร่อยมากนะฮะอันนี้ไม่ได้ใส่พริกอย่างที่นึงเติมน้ำปลานิดนึงใส่ผักนะฮะ เนี่ยใส่ผักลงไป นะครับเนี่ยก็ อันนี้คนเข้าไปนี่เราก็จะได้เป็น อันนี้ลาบหมูนะครับ อันนี้มันไม่มีพริกนะครับมันไม่มีพริกหรือมันไม่เผ็ดนะครับมันไม่เผ็ดทีนี้ เราจะทำรสจัดนะครับเราก็จะใส่พริกอันนี้เป็นพริกที่บอกว่ามันเป็นพริกที่พอมาใส่ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไม่รู้ว่าเป็นพริกหรือเป็นอะไรเนี่ยเราจะใส่พริกเติมลงไป นะครับพริกเติมลงไปให้เผ็ดนิดนึงนะครับนี่เห็นไหมอันนี้เป็นผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ คนให้มันทั่วไปนะให้มันทั่วๆนะครับอันนี้โอเคแล้วยังไม่เปรี้ยวเราก็บีบมะนาวใส่นิดนึง เนี่ยมีมะนาวใส่นะครับนี่ยังมันจะพอดีแล้ว นะครับแล้วก็คนนะครับ นะ ทีนี้เวลาเรากินนะครับเดี๋ยวถอยนิดนึงนะครับผมก็จะมีผักกาดขาวนะครับเนี่ยผักกาดขาวเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาห่อนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยนะฮะดู นะฮะแล้วก็เวลาเรากินนะครับเราก็จะตักใส่นิดนึงเนี่ยนะครับ เนี่ยใส่หมูนะครับเนี่ย นะแล้วก็เนี่ย นะครับแล้วก็ห่อนะครับ แล้วก็ห่ออย่างนี้นะครับ ห่อปุ๊บเนี่ยแล้วก็เนี่ยใส่เลยนะเนี่ย พูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้นะครับหรือบางทีเรามีข้าวเหนียว นะผมก็เตรียมข้าวเหนียวไว้แล้ว ข้าวเหนียวแล้วก็ปั้นนะฮะ โอ้โห มันอร่อยมาก นะฮะมันอร่อยมากคือเราทำกินเองที่บ้านนะครับตามที่ผมบอก ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกนะครับ ก็ ติดฟัน ขอโทษนะครับมัน อร่อย ผมพูดไม่ได้นะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืม Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ก็ วันนี้ทำลาบหมูนะครับ ทำลาบหมูนะครับก็เป็น หมูเป็นชิ้นนะครับมีหนังหมูนะครับหนังหมูแล้วก็เป็นเนื้อหมู นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พอเท่านี้นะครับเดี๋ยวก็ พบกันคลิปต่อไป นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ